แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคืออยู่ผมตอนนี้จะเจอกับมวย channel แล้วครับแล้วตอนนี้ครับคือ เขาเรียกว่าไงวะ ช่างแม่งเถอะกูไม่อยากทำเสียงนี้นะโอเคสวัสดีครับผมอยู่ผมจะเจอกับมวย channel นะครับผมตอนนี้อยู่ในเกมResident Evil ภาค 4 นะฮะโอเคมาต่อกันจาก part ที่แล้วกันเลยนะฮะก็คือ ครั้งที่แล้วที่เราสู้กับ ไอปลาฉลามหรือไม่ก็ปลาที่อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะโอเคฮะ ตอนนี้เราอยู่ในบ้านโง่ๆอันหนึ่ง โอ้แล้วเมื่อครั้งที่เราเล่นถึงไหนแล้ววะเนี่ย เช็คไม่มีอะไรนะฮะดูเหมือนว่าเราจะเคลียร์หมดแล้วล่ะโอเค ไปต่อได้ไหม ดูแมปสิว่าเราต้องไปที่ไหน โอเค ไปต่อฮะผมครับผม ลองกินดูฮะสุดยอดไปเลยครับผมดูว้าวตรงนี้สิครับ แม่ โอ้โหฝนตกขนาดนี้นะฮะไฟนี่ยังคงกระพันครับผม สุดยอดไปเลย โอเคไปช่างแม่งไปต่อกัน หาย อยากได้กระจอยนะแต่กลัวเล่นไม่ถนัด เอ้า อ๋อเหี้ย อ๋อ เฮ้ย ตายไหม โอ้ย เตะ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 เลยเตะเลยเตะเลย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ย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 โอเคโอเคโอเค มันไม่ชอบเล่นด้วยมันไม่ชอบเล่นด้วยโอเคโอเคโอเค มันไม่อยากเล่นด้วยมันไม่อยากเล่นด้วยSunlight Yellow Overdriver โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัว หนามันนะหนามันหนามัน โอเคฮะโอเคฮะ ตอนนี้กระสุนเราเหลือเล่าหล่อมากครับผมเพราะว่า สภาที่แล้วนะฮะ โอเค ออกไปแล้วก็เตะตายมึงไม่ตายสักทีวะเฮีย กดสิวะ ก็อย่างนี้นะผมตอนนี้กระสุนเราล็อกหล่อนะฮะชั้นที่ไหนกันนะ <laughs> โอเค ก็มันก็นิดนึงนะแต่ผมก็ ขอท่านที่ผมขอใช้ปืนนี้แล้วกันนะในการเล่น เพราะว่า เรียบร้อยไหม โอ้โหไอ้เหี้ยสี่นัดเลยเหรอสี่นัดแค่นี้น็อกเลยเหรอ โอเค หัวระเบิดได้แล้วตอนนี้โอ้ ตัง ทองแท่งๆเลยนะครับผม โอเคไป ไอ้เหี้ยตัวเดียวกูเลือกกูเกือบ หมดแน่ ทำโอเวอร์ไป เดี๋ยวแม่งวิ่งเร็วไม่ได้นะฮะแม่งดูเหมือนว่าตอนเด็กๆไม่ค่อยได้เล่นกีฬาสีครับผม โอเค มึงขี่มอเตอร์ไซค์ได้เร็วแต่มึงวิ่งไม่เร็วเนี่ยนะ ตามดาวลงไป โอเค ทำไมมันดูแปลกๆวะ ฝนตกแล้วมันดู ไม่ถนัดเลยวะ โอ้ โอเค ผมว่าผมจะฉลาดขึ้นนะเนี่ย เอาละฮะเยี่ยมเลยผมรู้สึกว่าก็รู้แล้วนะว่าต้องทำยังไงนะฮะ <laughs> จากที่โง่มาตั้งนาน แหมเสียเวลาไปเยอะเลย อะไรอีก อะไรอีก โอ้สมุนไพรนะฮะ <laughs> สมุนไพร ดูเหมือนว่าน้ำนี่มันจะแรงเกินไปถ้าเกิดว่าไปเนี่ยก็หัวขาดชัวร์ๆนะฮะ นี่น่าเดินผ่านไปไม่ได้ มาที่ไหนได้บ้างวะเนี่ย โอเคผมว่าผมน่าจะรู้แล้วล่ะ เหมือนเดิมใช่ไหม โอเค กูไม่แม่น ไปที่เดิมนะฮะ โอ้โห โอ้ โอ้โห มา ในรัศมี ยากเว้ย โอ้ย บักคาขวมเงย ไอสัตว์โอ้โหเสียกระสุนไปเยอะชิบหายแม่ง เอ้ย เพราะเขาไม่ได้ผมกล่าวเองว่ะ เดี๋ยวก็เป็นบาดหรอกไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนต้องสำรวจก่อนเห็นกล่อง ไม่มีเหี้ยเลยนะ จะทำเก่งซะหน่อยที่ไหนได้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ของมีของให้กดไหมคือผมจะเดินไปแล้วก็กด E เลยฮะกด E รัวเพราะว่า ถ้าเกิดว่ากดของก็เข้าอยู่แล้วต้องเช็คว่าอะไรพอกดแล้วก็จะรู้ว่ามันคืออะไร โอเค Pull the lever อ่ะ เหี้ย ปิดซะ ขอบคุณ กักน้ำไว้เลยไอ้เหี้ย ว้าวขอบคุณครับ แหมคุณช่วยได้มากเลยนะครับคุณสวิช อ๋อละไปต่อเลย ฮึบโดดฮึบโดดโดด3ขั้น กูว่าแล้วว่ามันไม่ต้องไม่คือมันจะต้องไม่มาแบบนิ่งๆกูจะไปแบบนิ่งๆไม่ได้อะเข้าใจปะ จะไปแบบว่า สงบสงบของกูไม่ได้ทำไมมึงน่าเกลียดขนาดนี้ ฟันด้วยมีดฟันด้วยมีดฟันด้วยมีด อุ้ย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 แหมแหม คือคุณจะใจร้ายไปกับผมหน่อยไหมครับตาแดงเป็นอะไรครับตาแดงอะตาแดงนี่คุณเป็นตาแดงอะเป็นอะไรครับ ไอ้เย็ดแม่อู้หูเชี่ยไปก่อน โอ้โหไอ้สัส เรียบร้อยเตะสี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟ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  อ๋ออ๋ออ๋อกูจะตาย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  งั้นผมขอเลยแล้วกันนะ ผมเหนื่อยว่ะขี้เกียจแล้วทำไมผมกากขนาดนี้วะไอ้แค่เกมโง่ขนาดนี้กูยังเล่นไม่ได้เลยมันดีโหลดด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย ตายหมดไหม ไม่หมดไม่หมด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเปลี่ยนกระสุนดิ กูโดนตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไอสัตว์ไอสัตว์ ไอสัตว์ก็ไปใกล้ไม่ได้ด้วยกูใช้มีดตีไม่ได้ เฮ้ย เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนนะคือกูตีแค่ไอ้ใบไม้นั่นก็ได้ใช่ไหม เว้ยนะ มาผสมเลย ก็ ห้องผสมกูได้ยามากกว่านี้กูคงจะผสมแล้วล่ะมา อีโหลด สองทางไม่ใช่อันนี้มันทางตันไอ้เหี้ย ทางโง่ๆเปียกแฉะ โอ้โห เอาขอ ถ้าเกิดมึงให้กูสู้อีกนะกูจะฟ้องแคปคอม
I've obtained an object that resembles the cult group's insignia.
ฉันได้ของแล้วล่ะ
Wonderful, Leon. Head back to the church.
ดีมากเลออน กลับไปที่นั่นกลับไปที่
Ashley's safety is our immediate priority.
ที่ปราสาทนั่นอะไรสักอย่างนะฮะมันเป็นปราสาทหรือเปล่า ทำไปต่อด้วยวะ เปิดได้ด้วยนะฮะ โอ้โห แม่งเอ้ย หลงล้างขนาดนี้ ไปไหนต่อเนี่ย เดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้โห คือมึงจะให้กูกลับไปใช่ไหม <laughs> ขอบคุณมึงมากนะที่ให้กูเสียเวลาขนาดเนี้ย คือกูไม่ขอดีกว่านะ โอ้ โอ้ ขอบคุณมากนะครับคุณแคปคอมขอโทษที่ด่าคุณไปเมื่อกี้นะฮะ <laughs> โอเคมีเรื่องก็ไปบอกนะฮะเถอะเอ้ยอ๋อมันเชื่อมต่อกับไอ้เจ้า กับไอ้ร้านขายของไอ้เฮียหน้าเลือดนี้คนนี้นะฮะ
Got a selection of good. What are you buying?
มันทดสอบเฮียอะไรวะเนี่ยของกูไม่ได้ขาดกูไม่ได้ยากจนขนาดนั้นไอ้เฮีย First Aid
Is that all, stranger?
ขอหน่อยแล้วกัน First Aid Spray จะได้มาผสมกับไอ้เจ้า สมุนไพรนั่นนะฮะเฮ้ยแล้วก็ขอก็อัปเกรดของหน่อยแล้วกัน
What are you buying?
ขออัปเกรด shotgun
Is that all, stranger?
ไม่ ขอ
Is that... <laughs> Thank you. What are you buying?
เดี๋ยวนะ นี่
Is that all?
ขอปืนผมขอเน้นปืนพกนะฮะเกมนี้ผมขอเน้นปืนพก